ป้ายแดง
ที่ป้ายแดงเลยนะครับคุณรับเลือกนะครับ
ถัดปากเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับกำนันเขียงด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับส่วนตำบลทุ่งขมิ้นครับ
ค่ะเป็นขบวน
บ้านนะครับ
ค่ะ
นำโดยท่านร้อยเอกสุวิทย์แก้วพรหมนะครับ
มะพร้าวอ่ะที่เราไม่อยากจะถือแล้วเวลาเราถือ2 ลูก3 ลูกอ่ะบางทีมันเยอะไงเขาก็เอามา
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลพิจิตรนะครับ
แล้วก็เรา ใช้คันหาบกันไปนะคะ
ซึ่ง ทั้งหมดมี5หมู่บ้านนะครับ
อันนั้นคืออะไรคะ
ทำนะครับ
ค่ะ
วิถีชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเรานะครับ
ค่ะวันนี้
นี้รถตกแต่งด้วยรถขบวนนะครับ
มาลืมน้ำคำแล้วยายไม่จะมาคำมันสัญญา มือกลองต้องมาหนังสาวน้ำหมึกไปแล้วไม่กินข้าวเปล่าเสียงกลองที่พี่เคยตีใจดำไม่น่าทำปีชาใจดำละไม่น่าทำผีน้องทำแบบนี้น้องทาแค่กลับมาเถิดแม่สืบสานประเพณีแรงเมื่อกลองทับแข้งเพราะฤทธิ์ลาวทำกลับมาสืบสาน
ของการจัดงานในครั้งนี้โดยสังเขปดังนี้ และภาคเอกชนรวมพลังกันในการจัดงานเพื่อแสดงถึงในการส่งขึ้นในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์เป็นการประชาสัมพันธ์ เป็นการสื่อแสดงในธรรมชาติเชิงศรัทธาและวัฒนธรรม
ที่ปรึกษาของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ท่านมาแทนนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในอำเภอนาหม่อมเรานะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ วันนี้หัวหน้าส่วนเรียนเดียวก็คือโรงเรียนธรรมโกสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนนำผู้ใหญ่บ้าน ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนด้วยตนเองนะครับ แต่กับผมเองในฐานะที่เป็นคนนาหม่อมงานวันนี้เนี่ยถือว่า เราได้รื้อฟื้น
หนึ่ง
เอาละค่ะแล้วก็การเปิด
เอาละครับ เป็นการเริ่มต้น นะครับ ถือว่านะครับ งานวัฒนธรรมและนะครับ
ค่ะ
ท่านประธานท่าน อำนวยพินสุวรรณนะครับ
ที่ได้รับรางวัลนะคะจะได้
ใช่ครับ
เห็นชัดๆ
ขบวนแห่อัตลักษณ์นะครับสวยงามมากนะครับเชิญครับตำบลตะมิน พูดดังๆใกล้ไมค์เลยครับพี่ปิ่นครับ
เลี้ยว
อันนี้พามา
ป้าวินป้าวิน
นะครับ ใช่ครับ
ยกช่อฟ้าใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้นะครับตำบลวิจิตรนะครับ